นี่
ผมไม่บอกให้ชมจริงๆ
เอา review สวัสดี ผู้ชมทุกคนนะคะ นี่ทีมก็มาเกียน อยู่49เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นตัวของตัวเองละเพราะว่าจะมาเล่นบาลี แบบถูกต้อง <laughs> แบบยิงไม่โดนให้ดู
ไม่ได้ยิงบาเลตนะดิพี่กดค้างเอาไว้
เหมาะเล็งค้างอ่ะเล็งค้างหาจุด
คลิกตะโขบไม่มี
มุ่งหมายแล้วก็
คลิกตะโขบไม่มี
หาป้อมแล้วก็ตั้งป้อมมาฮะ
อื้อหือ
ว้าวว้าวว้าว อ้าวเห็นอย่างนี้ก็ยิงโดนนะ เอ้ยดิมได้60แล้ว เอา โอ้โห เป็นไง <laughs> ตั้งป้อมอ่ะตั้งป้อม ตั้งป้อม ยิงไม่โดน เฮ้ยมันเข้าบ้านอ่ะ ชึบชึบ โอ้ย ตั้งป้อมอยู่ของชาตินี้ก็ไม่ได้ยิง จะยิงโดนไหมเนี่ย โอ้ my god เอ้ย ตั้งป้อม โอ้ยยังไม่โดนโอ้ยไม่โดนโอ้ย
อืม โอ้บาเลตทั้งห้องเลยเนี่ย
อย่า
เกือบนะเชเทคแค่ไม่เห็น
ไม่มีหรอก นี่ขนาดมีแต่บ้านนะเนี่ย
อ่า
เก็บไล่เก็บปืนเนี่ย อ้า <laughs> โอ
อื้
ยไม่ทัน
ม
ไม่ทัน เฮ้ย เล่นบาเลตเล่นสไนไม่เคยติดลบโดบอกเลย จริงเปล่า
อืม
อ้าว อ้าว เอา ไม่โดน เยอะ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 ใจเย็น เออยิงไม่โดนโอ้ยยิงไม่โดน อะไร นี่ไงเจอ
อืม
เราจะกิน อย่าเข้ามาฟันด้วย บริการบริการ โอ้โอ้โอ้
โอ้กำแพงแตกโอ้
โอ้ย
ย
มีบริการว่ะ
อุบะ ธรรมดา โอ้
อ้าว
มาแล้ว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 ข้างๆมาแล้ว
โอ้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 
โดนควันตาย จิมมี่โดนควัน
โอ้ย20ตาย5เอง
จิมมี่โดนควันตายเหลือสี่ตัว สี่ตัวสุดท้าย
โอ้ยขึ้นไม่ทันอ๋อโดนแซงไปแล้วอ้าวไม่ไม่ไม่
สอง หนึ่ง สองสองสอง
ไม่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  เขียนแม่งยังฐานอ่ะ ดูฟันไม่โดนเลยนะ
ไม่โดนด้วย จิมมี่เกรียนจุง
ไม่เป็นไรกัน เอาใหม่เอาใหม่ เห็นไหมเขาคัดคนออกหมดแล้ว อ๋อเปลี่ยนด่านน่ะไม่เป็นไร รอคน <laughs> ถ้ายิงกดคนเดียวไปหวัง ตาย ตายแน่ๆ เอาห้องไหนวะ อะไรวะเอ็มเจหายหมดเลย โอ้ย ไม่มีห้องเล่นแล้วอ่ะ เหลือห้องเดียวอ่ะ อย่าไปกลัว <laughs> โรคิดว่าเขาไม่กดหรอก เพราะงั้น เปลี่ยน เป็นห้อง ห้องเล่นเลย เขาหมดสู่หมดกลต่อ
อ้าวไม่เล่นหมดกันเหรอ
<laughs> มันไม่มีห้องแล้วอ่ะ มันไม่มีคนอ่ะ แล้วก็มาเกียนกลต่อ
อ้าวสรุปคลิปนี้ได้เล่นสไนด์เล่นกลเนี่ย
<laughs> เล่นสองอย่าง <laughs> ถ้าเล่นตอนไหนอุ้ย เดี๋ยวบั๊กเหรอ หรือโปรวะ บั๊กอ๋อ เฮ้ยนี่ <laughs> บั๊ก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  บั๊กปะวะ บั๊กเกรียนมาก เอ้ย พอเลิกเล่นเลิกเล่นจบคลิป
เดี๋ยวแล้วเหรอ
<laughs> พอเลิกเล่น ไม่ได้
จะเล่นต่อเปล่า
เล่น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 แล้ว
ไม่น่าทำได้นะน่าไงกูว่า
เซ็ง03อ่ะ
อืม อ้าวง่วงเหรอ มันเดินแล้วก็ง่วงไปเลย
เอ้ย04แล้วนะเว้ย ว่าอย่าไปกลัวอย่าไป
เอาวันนี้ดิมี่จะมาโชว์การตายอย่างถูกวิธีนะครับ 05
จะมาโชว์สกอร์0ให้ดู
ยากนะ มีปืนคู่แล้วทีนี้แบบมันต้องกาดได้สักตัวนึงอ่ะเออนี่แบบยิงไม่ได้เลยนี่มันทำยากอยู่นะ ยากกว่าตั้งใจยิง
จ้า จ้า โอ้ยมีระเบิดด้วยนี่นา
เดี๋ยวดูดิมี่ใช้ระเบิดฆ่าได้หรือไม่
นี่แน่ทำไมไม่ยิงวะ
ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้ด้วย
ใช้ปืนยิงไม่โดนได้ เลิกเล่นเถอะ 07ถ้าเกิดไม่นับระเบิดก็07
ดิมี่แจกจนเกิดเลยเนี่ย ฝั่งเขาออกของได้เยอะแล้วเนี่ย 07ยังไงจังหวะนี้เรียบร้อย
มาโชว์โดนยิงใช่ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ใหม่ดีจะไม่ยอมแพ้จริงๆโอ้ยอ้าวยิงได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว หนึ่งตัวนะฮะ
สอง
รวมระเบิดด้วย2ตัว
นี่จะทำให้ทีมชนะให้ดู โอ้ยตายดิ
เนาะ
เออ โดนปืนอะไรเนี่ย เอ้ยหมดแล้วที่จะทำให้ทีมชนะดูดิตามแล้วตามแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อ้ายระเบิดอ้ายระเบิดเอาไปแดก
เรียบร้อย 2 ตัว 2ตัว หมาไปก่อน ดูหมาครับไปแดก
ทำไมวะ ทำไมทำอย่างนี้กันดีวะ
เขาเรียกว่า last shot
เสียจุยอ่ะ เสียจุย
จังหวะบวกยังไงครับจังหวะนี้เรียบร้อยล่วงลงไปนอนเลยทีเดียว
ไม่ได้
แป๊ะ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 
คำไหนคำนั้นต้องทำให้ทีมชนะให้ได้
ตอนนี้ทีมโดนนำอยู่แล้วตีเสมอมาแล้วโดนนำอีกแล้วโดนนำ ยังไง
โอ
ยังไงโดน้นำ
ย
แต่ถ้าให้ทีมชนะใช่ไหมดิมี่กดออกห้อง
เจ็บ จี๊ดจี๊ดเลยอ่ะ
โอ้ยทีมนำแล้ว ทีมนำแล้วทีมนำแล้ว
โอ้
บ้านำเรื่อยๆนำเรื่อยๆ
โอ้ยปาระเบิดติด โอ้ ได้ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงพื้นเมื่อกี้เห็นเลยยิงพื้นดิมี่กดยิงพื้น โอ้ดิมี่จริง
ไม่ก็มันโดดลงมามองไม่เห็น โอ้ย เอา โอ
อ๋อตัวหลังช้นเฉยเลย สกอร์เซ็ต ติดรถแบบขนาดมาก
อย่ากดอีกนะอย่ากดดูสกอร์อีกนะ
ผ่านไป6 นาทีบิมมี่ตายไป4ตัวนะครับ
โอ๊ย ได้ทีมนำอยู่ทีมนำอยู่ ทีม เดินตามแล้ว โอ้ยกดถือปืน
เอา ดิมมี่ทำไมดิมมี่สวยยังอ่ะ
เป็นไรเนี่ย
ทำไมดิมมี่ปลากระป๋องยัง ดิมมี่โดดตายดิมมี่โดดตาย
เมื่อกี้โชว์โหดให้ดูเมื่อกี้โชว์คิวให้ดูตานี้ก็เลยโชว์ตาย
โดดตาย โอ้ยหลายลูกหลายลูก4 5ยังไม่ทันได้ทำเยอะเลยนะ
ไม่ทันได้ออกไปไหนเลย
ผมว่าไม่น่ารอดไม่น่ายิงได้ ไม่ได้โดนแล้วโดนแล้วเอ้ยได้เว้ยสะบัดมายังไงจังหวะนี้ได้ตัวไหมไม่มีนะ จะ9ตาย16เรียบร้อย17นะ9ตาย17
100 ตัว
ดูสกอร์นะคุณผู้ชมดูสกอร์โอ้2เพชรนี่ยัง7ตาย12อ่ะเขายังรู้จัก save อ่ะ ที่โหลตายแค่8อ่ะคือแบบเขารู้จัก save ว่าโอ้ไม่อยากตายเยอะคือตอนนี้ top score death นี่คือดิมมี่นะตาย17รองลงมาคือ16นะครับ
อ๋อ
เรียบร้อย top score death นะครับดิมมี่ทำสถิติ top score death 18นะครับ
เฮ้ยมีคนตาย19ไม่
ไม่20นะ
20
อ๋อแต่ฝั่งแดงนี่ดิมมี่ทำ top score death นะ
โอ้
โอ้เพื่อนตายเพื่อนตาย เพื่อนตายจะ
ต่อหน้าต่อตา
อีกตัวเดียวไปปิดดิดิมมี่ปิดดิไปปิดไปปิด กาดกาดกาดแม่งเอากาดไม่ได้แย่
จบค่ะจบข่าวค่ะ ลาก่อนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ